ขณะที่ประชาชนจากต่างจังหวัดนะคะที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะเดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง ที่บริเวณปั๊มปตทเอเชียสัพพยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทค่ะนายวิทยาชพานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะเดินทางไปยังจุดปล่อยขบวนรถบัสจำนวน สิบห้า คันและรถตู้อีก สิบสอง คันเพื่อนำชาวจังหวัดชัยนาทเดินทางไปยังที่บริเวณท้องสนามหลวงเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง โดยขบวนรถบัสได้ออกเดินทางจากตัวจังหวัดชัยนาทในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาและก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งที่หนึ่งตามแผนงานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจากต่างจังหวัดสำหรับครั้งที่สองวันที่แปดธันวาคมครั้งที่สามวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและครั้งที่สี่ในวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวานนี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกานายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้พบปะและให้กำลังใจชาวเชียงรายในกลุ่มแรกจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คนก่อนที่จะออกเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยผู้ที่เดินทางมีกำหนดถึงในวันนี้ค่ะแต่นี้จังหวัดเชียงรายกำหนดรอบการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวนสี่รอบรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบคนรอบที่หนึ่งคือวันนี้สิบเก้าพฤศจิกายนรอบที่สองวันที่แปดธันวาคมรอบที่สามในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมและรอบที่สี่วันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า